สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้ ยีราฟแคระครับ All New 2005 Isuzu D-Max สเต็ปยีราฟแคระ ล้อหลบจ่านะครับสเต็ปล้อไม่ยื่นไม่ ขัดหูขัดตาลุงจ่านะครับกับยางไทย Dcenti 255/50/18 นะครับ จัดรอกับ TE 37 งานสติ๊กเกอร์8นิ้วครึ่งออฟ30ทั้ง4ล้อเลยครับผม นะครับสเต็ปนี้ ไม่ขัดใจลุงจ่าแน่นอนนะครับสลับยางได้ด้วย8นิ้วครึ่งทั้ง4ล้อ นะครับ คุณลูกค้าจากธรรมศาสตร์ FC กันFC กันนะฮะ วันนี้มาจัดหล่อแต่งหล่อนะครับ เปลี่ยนทดแทนยางเก่าที่เสื่อมสภาพนะฮะล้อกระทะยางตั้งแต่ปี 14 แล้ว นะครับ แล้วก็จัดทรง โดยการโหลดหลังลงนิ้วครึ่ง โหลดลงนิ้วครึ่ง นะครับ เซตให้กระบะเป็นเส้นตรงนะครับ <coughs> ระยะห่างซุ้มล้อหน้าหลังเท่ากันเลย รอ พร้อมใช้งาน บรรทุกได้ สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านครับฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับ แจม อ่ะสเต็ปนี้ ไม่ขัดใจไม่ขัดใจเข้าด่านได้ครับ เข้าด่านได้เข้าด่านได้แบบนี้เลย นะฮะ แดดดีจริงๆแดดดีจริงๆอ่ะ นี้8นิ้วครึ่งมีแต่ งานสติกเกอร์เท่านั้นนะครับงานหยอดแดงยังไม่คลอดยังไม่ออกมานะครับ นะฮะ พร้อมยาง 255/50/18 สเต็ปยีราฟแคระ กอซิลล่า Dcenti พี่ๆนะท่านไหนอยากได้ยางไทยแบบนี้ อยากได้ ล้อ8นิ้วครึ่งแบบนี้ ทักทายมาได้สกิดเลยครับสกิดเลย ไม่ต้องหงุดหงิดก็สกิดได้นะครับนี่รอแบบนี้ ฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ด้วยสวัสดีพี่จิราวุธครับผม จำให้ขึ้นใจเลยครับพี่ เข้าด่านได้8นิ้วครึ่ง นะครับไม่ทางไม่ล้น นะ หรืออยากได้แบบทางๆล้นก็จัดให้ได้นะครับพี่ๆนะท่านไหน แต่แบบนี้ก็สบายใจดีนะครับของแถมอุปกรณ์ครบ น็อตล้อปลอกกันสั่นฝาครอบเบรกฝาปิดดุมนะ เมื่อเป็นที่เรียกร้องฝาปิดดุมจัดอีกครับ แถมให้แถมให้ แถมครบ4ล้อเลย ฝาครอบดัมเบรกพ่นสีให้เรียบร้อยนะครับ พ่นสีให้เรียบร้อยเลย นะ กลับมาสู่ภาวะปกติหลังจากปีใหม่ นะฮะพักผ่อน ไปชาร์จแบตกันเรียบร้อยนะครับ ก็มาแต่งหล่อเสริมหล่อกัน นี่ฮะ หล่อแบบนี้ตัดกันทีเดียวน้ำเงินแดง ขอบคุณพี่ ต้องหรือพี่ต๋องนะครับ FC แฮ่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากทรงนี้ที่ต้องการเลยนะพี่นะสเต็ปนี้ใช้งานได้นะพี่ใช้งานได้นะฮะ ล้อหน้าเท่าเดิมนี่ล้อหน้าสเต็ปความสูงล้อหน้าเท่าเดิมเลยสเปคโรงงานนะครับล้อหลังเอาลงนิ้วครึ่งนะครับก็มา เช็คระยะกันปกติก็ลง2นิ้วบ้างนิ้วครึ่งบ้างนะครับขึ้นอยู่ว่ารถแต่ละคันความสูงไม่เท่ากันนะครับ สวัสดีพี่ ครับ ความสูงไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นผมต้องมาเซตให้ระยะห่างตรงเนี้ย ระยะห่างตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย มันเท่ากันนะครับมันจะได้รับกันนะครับให้มันเท่ากันแบบเนี้ย นะครับ รถแต่ละคันก็ไม่ตายตัวนะครับบางคันก็ต้องเอาลงนิ้วครึ่งบางคันก็ต้องเอาลง2นิ้ว นะครับ ห้อยจัดให้ได้นะครับผม โอเครอแลม ขอบคุณมากครับผมฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะฮะขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะครับงั้น น้องไปแล้วครับพี่สวัสดีครับ